สักกันตั้งแต่ 14 15 แล้วด้วยซ้ำทั้งหมด 5 ลาย แต่ละลายมันจะมี moment ของมันเขาพูดเลยนะว่าซันคิดจะไปสักก็ไม่มีสิทธิ์กลับมาคบกันแล้วนะ เขามีอีกคนนึงแล้ว เจ็บที่สุดพลาดพลาดค่ะทุกคนอยากแก้ สวัสดีค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Followme Official นั่นเอง หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานอุ้ยทำไมวันนี้แต่งตัวเซ็กซี่จังหนูโตเป็นสาวแล้วนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คือว่าเนื่องจากมีคนขอกันมาเยอะมากๆนะคะ ภายในใต้คอมเมนต์ TikTok นะคะ มีคนขอมาตั้งนานแล้วแหละนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ทำสักที คือจะให้ไปไล่ตอบเมนต์ทีละเมนต์ก็คือไม่ไหวแบบไปตอบทีละเมนต์ก็คงไม่ไหวจริงๆนะคะ ก็เลยขอมาทำคลิปลง YouTube เลยแล้วกันนะคะ ทุกคนเผื่อใครที่แบบอยากดูอยากเห็นอยากรู้ก็จะได้กดเข้ามาดูกันอีกทีหนึ่งเนาะโอเค ก็ก่อนที่จะไปเริ่มนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์นะคะ อยากให้ซันทำคลิปแนวไหนนะคะ ก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้โควิดก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วจริงๆทุกคนอยากให้ซันทำอะไรอยากรู้เกี่ยวกับซันอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนที่อยากให้ทุกคนช่วยกันคอมเมนต์เนื่องจากว่าช่องซันนะคะโดนปิดการมองเห็นหนักมาก get ไหมก็เลยอยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ให้ YouTube นะคะ เปิดการมองเห็นให้ช่องซันนั่นเองนะคะจะคนละ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็ได้นะถ้าไหวช่วยกันปั่นเมนต์ก็ได้ <laughs> โอเคนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มนะคะ ก็โอเคกดไลค์กันก่อนกดไลค์กันก่อนกดไลค์ยังกดไลค์ยังคอมเมนต์ยังคอมเมนต์ยังคอมเมนต์ยังโอเคงั้นก็เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะคะ ทุกคนโอเค ก็คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะ ทุกคนซันอะสักนะคะ โดยที่ว่าผู้ปกครองก็รับรู้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งมันคือความชอบส่วนตัวด้วยนะคะ คือที่ไปสักไม่ใช่แบบตามกระแสหรืออะไรเลย คือมันชอบจริงๆนะคะ ก็เลยเริ่มคิดที่จะสักนั่นเองคือเอาตรงๆถามว่าแบบเอาจริงๆในชีวิตซันจริง ๆนะคะ ในชีวิตโลกจริง ๆ เพื่อนซันอะสักกันตั้งแต่แบบ14 15 แล้วด้วยซ้ำแต่ซันอะเพิ่งมาแบบรู้สึกอยากสักจริง ๆ แล้วก็มั่นใจว่าแบบตัวเองอยากสักจริงๆเพราะว่าทุกคนต้องคิดอย่างนี้นะคะ กว่าเราจะสักแบบหนึ่งรูปอะลงไปบนผิวหนังเราอะทุกคนมันลบไม่สามารถลบแบบลบออกได้แล้ว มันก็จะอยู่กับเราไปจนเราตายเลยนะคะ หรือว่าคือทุกคนเราเสียเงินสักแล้วเราคงไม่เสียเงินลบอีกหรอกถูกปะก็นั่นแหละนะคะ ทุกคนก่อนจะแบบจะสักอะไรก็คือต้องคิดดีๆ เพราะว่ามันจะอยู่กับเราไปนานมากๆ คือตลอดไปเลยแหละ ถ้าสมมติไม่คิดจะลบนะคะฉันเริ่มคิดที่จะเข้าวงการแบบเข้าไปสักก็ตอนประมาณอายุ18 ปลายปีจะเข้า 19 นะคะซันก็เพิ่งเริ่มคิดจะมาสักนั่นเอง คือแต่ละลายของซันต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า คือซันเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าการจะสักอะไรสักอย่างหนึ่งบนร่างกายเราอะมันควรเป็นสิ่งที่มองมันแล้วเราจะรู้สึกว่าเอ้ยเรานึกถึงเรื่องราวนี้ มันจะมีแบบแต่ละลายมันจะมี moment ของมันมีแบบเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆทำให้เราแบบเวลามองแล้วเราก็นึกถึงจุดๆนั้นนั่นเองนะคะแบบไว้เตือนใจตัวเองนั่นแหละ ก็คือว่าซันอะสักทั้งหมด1
2 3 4
5 ลายนะคะ ทั้งหมด5ลายแต่ก็ไม่ได้สักทีเดียวนั่นเองก็ค่อยๆทยอยสักเดี๋ยวซันจะให้ดูทุกคนดูลายแรกนะคะนี่ลายแรกของซันก็คือลายนี้นะคะ ก็คือลายนี้นั่นเองนะคะ เป็นลายเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ มันเป็นลายรูปอุ้งเท้าหมา3รูปนั่นเองแบบสามเท้านั่นเองนะคะ3อุ้งเท้าที่คิดสักลายนี้นะคะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าคือเรื่องเล่ามันมีอยู่ว่าซันเคยเลี้ยงหมากับแฟนเก่าคนนึงไม่เอ่ยนะมันผ่านมาแล้วนะคะให้มันผ่านไปเลี้ยงหมาโดยที่ว่าแทนเป็นลูกนะคะ ก็รักมากเหมือนกัน แต่วันหนึ่งนะคะ ก็เลิกกันพอถึงวันที่เลิกกันก็ไม่ได้เอาหมากลับมาด้วยนะคะเขาก็ หมาก็อยู่กับเขาก็ยังทุกวันนี้ก็ยังเห็นยังไม่ตายนะคะทุกคนนั่นแหละทุกคนแล้วครั้งแรกที่ซันคิดจะสักอะคือต้องบอกก่อนว่ากับคนเนี้ยก่อนตอนที่คบกันซันยังไม่คิดจะสักเลยนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ใช่ผู้หญิงสักและอีกอย่างหนึ่งอะประเด็นคือเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าตอนเลิกกันอะแบบเขาพูดเลยนะว่าถ้าสมมติแบบซันคิดจะไปสักอะก็ไม่มีสิทธิ์กลับมาคบกันแล้วนะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ตอนนั้นอะเนาะต่างคนต่างก็ยังเด็กวันนั้นอะเป็นวันที่คิดจะไปสักจริงๆเหมือนเริ่มรู้ว่าแบบเขามีอีกคนนึงแล้ว get ปะแบบเริ่มรู้ว่าแบบเขามีอีกคนนึงเขามีคนใหม่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาก็ move จากเราได้ไวเราก็ควรแบบออกมาจากเขาได้แล้ว นั่นแหละทุกคนก็เลยตัดสินใจสักนะคะ แต่ลายนี้สักกับพี่แบบพี่ตัวเองนะคะ เพราะว่ามีพี่เป็นช่างสักนั่นเองค่ะเป็นพี่ที่รู้จักกันนั่นเอง ก็แบบบอกพี่ว่าแบบฉันอยากสักแล้วคือประเด็นอะคือตอนแรกซันไม่ได้สัก3เท้านะคะจะสักแค่อุ้งเท้าเดียวกลัวเจ็บกลัวเจ็บแต่ตอนนั้นก็เข็มค่ะบอกพี่ว่าสักแค่อุ้งเท้าเดียวอะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนวันนั้นพอสักไปเสร็จปุ๊บมันก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนี่พี่บอกว่าแบบจะสักอุ้งเท้าเดียวจริงๆหรอแล้ววันที่เราตัดสินใจสักอะคือเป็นวันที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราสักไปแล้วอะเราไม่สามารถแบบเดินกลับไปทางเดิมได้แล้วนะอะไรเงี้ยคือเราต้องเดินหน้าต่อไปแล้วนะอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจสักสามเท้านะคะ ก็เหมือนหมากำลังเดินก็เลยแทนตัวเองเหมือนประมาณแบบเดินต่อไปแล้วนะคะ เราก็จะก้าวผ่านมันไปโอเคก็เลยสักสามเท้านั่นเองก็เลยที่มาของอันนี้แต่ว่าทุกวันนี้ก็โอเคนะก็โอเคอะลายที่สองนะคะต้องบอกก่อนลายนี้ คือลายนี้เป็นลายที่ฉันรู้สึกว่าฉันเจ็บที่สุดแก้บ่อยที่สุดแล้วก็ย้ำบ่อยที่สุด คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตอนแรกฉันไม่ได้คิดจะสักลายนี้นะคะ ตอนแรกฉันคิดว่าจะสักแบบพระจันทร์กับพระอาทิตย์อะไรอย่างนี้พระอาทิตย์ก็แทนตัวเองแล้วแบบพระจันทร์ก็แบบแทนตัวเองเพราะแบบฉันเป็นคนแบบชอบใช้ชีวิตกลางคืนมากๆตอนแรกจะสักลายพระอาทิตย์เป็นแทนชื่อซันนะคะ เล็กๆเลยแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บเหมือนแบบมันพลาดค่ะทุกคนมันก็แบบไม่สวยพอมันไม่สวยก็เริ่มรู้สึกว่าแบบอยากแก้ก็เลยไปแก้นะคะ เป็นรูปหัวใจแล้วก็เพิ่มลายไฟเข้าไปเพราะเป็นคนใจร้อนนั่นเองความหมายไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะ ก็แทนตัวเองทุกวันนี้เตือนตัวเองว่าตัวเองใจร้อนก็ใจร้อนเหมือนเดิมอะค่ะคือสักรูปหัวใจร้อนไม่ได้จะแบบไม่เห็นแล้วรู้สึกว่าใจเย็นๆลงไม่มีค่ะร้อนกว่าเดิม <laughs> ต่อมานะคะลายที่สามก็คือลายนี้ มันเป็นชื่อซันเองนะคะทุกคนเดี๋ยวต้องให้ดูมันเป็นชื่อซันเองนะคะ เขียนว่า sunshine นั่นเองก็ไม่ get เหมือนกัน <laughs> ก็กลัวลืมชื่อตัวเองหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ลายต่อไปนะคะ ลายที่ 4 นั่นเองลายที่ 4ก็คือลายตรงนี้เลย เป็นลายผู้หญิงนะคะ เป็นแม่ชีนะคะร้องไห้ผู้หญิงร้องไห้คือซันเป็นคนที่ ร้องไห้บ่อยมากๆนะคะทุกคน เป็นคนที่ต้องบอกไงเดียอาจจะไม่ได้เจอเรื่องเศร้าในชีวิตเยอะ แต่ก็เป็นคนที่คิดเยอะ down เยอะ ก็เลยสักรูปผู้หญิงร้องไห้นั่นเองนะคะทุกคนก็แทนตัวซันเองแล้วอีกอย่างหนึ่งมัน dark ด้วย ซันชอบอะไรที่มัน dark dark old school นะคะ คือแบบบางคนแบบถามซันนะว่าแบบคิดยังไงทำไมถึงสักอะไรแบบนี้แบบเป็นจุดเป็นจุดอะไรเงี้ย คือซันรู้สึกว่าซันชอบงานโอซาคุมากกว่างานญี่ปุ่นนะคะ คือจริงๆถ้าพูดตรงๆพูดตรงๆแบบตรงๆเลยคือซันไม่ได้รู้เรื่องสักอะไรขนาดนั้นแค่รู้สึกว่าเออไปสักอะไรแล้วมาเห็นนะมันก็โอเคอะไรเงี้ยก็ชอบ ก็คือชอบมันก็คือความชอบส่วนตัวแค่นั้นเลย แต่ที่ซันมาทำคลิปนี้นะคะ ไม่ได้มาบอกให้น้องๆไปสักตามหรือไปทำอะไรที่มันแบบนี้นะคะ คือทุกคนต้องไปปรึกษาผู้ปกครองนะคะ แล้วก็ถามคุยกับผู้ใหญ่ก่อนนะคะปรึกษาก่อนจะทำอะไรเนาะไม่ใช่ว่าแบบด่วนตัดสินใจอะไร เพราะว่าถ้าสมมติทำลงไปแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะ ทุกคนต่อไปนะคะลายนี้ก็คือเขียนว่า baby girl นะคะ ก็คือเด็กผู้หญิงนั่นเองซันสักคู่กับเพื่อนซันนะคะอีกคนหนึ่งชื่อต้นหอมนะคะก็สักคู่กันแล้ว baby girl ก็คือเป็นเด็กผู้หญิงนะคะ เราก็จะเป็นเด็กผู้หญิงตลอดไปไงไม่ว่าเราจะแก่ขนาดไหนเราก็จะเป็นเด็กผู้หญิงในสายตาแบบแม่ตัวเองนะคะ ก็คือประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแต่ละรอยสักซันจะขึ้นลายแปะไว้ให้จะได้เห็นกันชัดๆเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องซันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ ทุกคน กดไลค์กันก่อน กดไลค์กันก่อน กดไลค์ยัง กดไลค์ยัง คอมเมนต์ยัง คอมเมนต์ยัง คอมเมนต์ยังสำหรับวันนี้นะคะซันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ